EP 5บ้าไปแล้วของจริง
ปีห้าบ้าบอสุด
ทุกคนสนุกแบบสนุกมาก
ๆสนุกเกินคาดอ่ะ
เกินไปไกลมาก อันนี้คือแบบ
เออ
ที่สุดของความลงตัวมาก คือไม่มีอะไรติดขัดเลย แล้วก็ make sense จริงๆ ทุกคนคือ character มาน้อยแต่มานะมาก อันนี้เก่งมากเลยนะ ตัวละครไม่เยอะเลยอะแต่แบบสามารถเล่าเรื่องออกมาได้แบบดีขนาดนี้ได้ยังไงวะ
ส่วนใหญ่ตัวหลักๆก็คือจิมมี่ซีเท่านั้นเนาะ
ความสัมพันธ์แม่งแบบ ไอ้เหี้
แต่เราเรื่องได้แบบ
ย
หลากหลายมิติมากๆคือแบบ
จริงนี่ว่าแบบมันเจ๋งดีตรงที่ ซีนที่มันจะเฉลยความสัมพันธ์ของเขาอะคนดูไม่เดาเลย เพราะว่าคนดูรู้ตั้งแต่แรก หมายถึงว่าผู้กำกับตั้งใจปูมาให้คนดูรู้อยู่แล้ว น้องอินรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่สัมผัสได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่คนดูรู้อะคือความรู้สึกของพี่ทัพ
อืม
100%เรา รู้มาตั้งแต่ EP แรกๆ ซึ่งเขาเฉลยและหินเรามาตลอดเลยทำให้คนดูอะรู้อยู่แก่ใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีคลังความรู้ไว้แล้วว่าโอเค พี่ทัพจะเป็นคนแบบนี้ แล้วก็แน่นอนว่าพอเขาชัดเจนปุ๊บเราทุกคนก็ทีมพี่ทัพอยู่แล้ว
ใช่
โดยที่มันไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามว่าอีนี่รักลูกเราจริงไหมหรือยังไงน้องอินจะน่าเป็นห่วงไหมในความสัมพันธ์นี้ คือมันจะไม่มีคำถามนั้นเลยทุกคน เพราะว่าพี่ทัพแม่ง say yes มาตั้งแต่ EP แรกๆเราก็เห็นมาตลอดว่า
เห็นถึงความพยายาม
เห็นถึงความตั้งใจรักของเขา เขาหาโอกาสทุกๆอย่าง แล้วสิ่งที่เขาพูดกับน้องอิน โดยที่แบบอาจจะมีตุนมาเป็นตัวแบบกระตุ้นบ้าง แต่จริงๆก็คือแทบจะไม่มีผลอะเพราะว่าเขาเองอะตั้งใจอยู่แล้ว
เขาตั้งใจอยู่แล้ว
แค่มันมีโอกาสทุกคนซีนที่เขา
ให้มากขึ้น
เฉลยอันนั้นน่ะเราชอบมากที่บอกว่าพี่ตั้งใจจะจีบอินอยู่แล้ว แค่นี้มันก็มีโอกาสสักทีที่พี่จะได้แบบทำให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเอง คือ เฮ้ยมันแบบโคตรจะเจ๋งคือนี่คือแบบคนตั้งใจรักที่แท้จริงเข้าใจปะแล้วเขาเหมือนถอยมาก้าวหนึ่งในการทำความรู้จักอินแล้ว จริงอยู่ว่าพี่ทัพอาจจะไม่ได้รู้จักอินทุกมุมหรอกทุกคนมันยังต้องใช้เวลาอยู่แต่ว่า ซีนที่มันเป็น the best มากๆที่เราต้องพูดถึงจริงๆ คือช่วงท้ายของ part 4ทั้งหมด ทั้งก้อนอะ
ซีนบนเตียงนั้นอะ
มึง ขนลุกแบบทำได้ไง
เก่งเล่าเรื่องมา
เก่งเล่าเรื่องแบบสุดๆฉันชอบความแบบ
กๆสุด
consent ของเรื่องนี้มากๆคือ
ๆอืม
พอจูบแรกไปแล้วที่ฉันพูดว่าพี่ทัพไปต่อเดี๋ยวนี้ เพราะฉันรู้ว่าถ้าหยุดอะน้องอินก็จะไม่ปลดล็อกสิ่งนี้ ซึ่ง พี่ทับน่ารักตรงที่ก็พยายามประคับประคองต่อทำให้น้องรู้สึกว่าการสัมผัสครั้งนี้หรือความใกล้ชิดกันครั้งเนี้ยมันจะไม่กลับไปอยู่ที่เดิมนะมันจะไปได้ไกลเท่าที่อินอยากให้มันไปถึงอะ
มันจะก้าวข้ามผ่านเส้น
ขอให้อินเชื่อใจ ซึ่ง หลังจากนั้นคือจูบที่สองน้องอินเริ่มอันเนี้ยคือสิ่งที่ถูกต้องมากๆเพราะถ้ามันไม่ consent เชื่อเถอะว่าพี่ทับจะไปต่อไม่ได้พี่ทับก็ต้อง double recheck แล้วว่า น้องพร้อมที่จะ ไปต่อจากสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหากับตัวเขาในทุกๆความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไหมอะมันเหมือน stuck อยู่ตรงเนี้ยทุกๆครั้งอยู่คิดออกปะ ชอบมากแล้วซีนมันสวยอะซีนคือมันไม่มีอะไรที่แบบ วาบหวามแต่มันแบบ มึงมันแบบ ลึกซึ้งมากแล้วมันแบบมันดูคือเป็นคนสองคนที่ตั้งใจรักกันมากๆตั้งใจที่จะเอาชนะความกลัวของตัวเองในสิ่งที่เขาเคยเจอมาเขารู้แหละว่ามันยากกับเขาเหมือนกันแล้วซีนที่น้องพูดมันจริงทั้งหมดเลยอะเราชอบที่น้องก็เป็นคน
อืม
sincere กับตัวเองมากๆที่พูดว่าพี่ทับแล้วถ้าอินรักพี่ทับไปแล้วแล้วพี่ทับหายไปแล้วอินจะทำยังไงอะซึ่งมันจริงนะทุกคนมันเป็นเรื่องปกติของคนที่จะมีความรักอะซึ่งน้องตั้งใจเหมือนกันไงเขาถึงแบบ ไม่อยากที่จะเห็นตอนจบคิดออกปะมันไม่มีใครคบกันเพื่อที่จะรู้ว่าสุดท้ายจะเลิกกันหรอกคือทุกคนตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีอยู่แล้วอะซึ่งทั้งสองคนอะมันก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆที่เรารู้จักมา
อืม
ซึ่งมันไม่แปลกที่ทำไมน้องถึงกลัวหรือน้องแบบ มันจะโอเคหรอกับความสัมพันธ์
มันไม่ได
นี้
มันไม่ได้จากแค่เป็นด้วยไงบางทีมันแบบจากกันแบบการเสีย
แล้วแบบ
เนาะเพราะตัวอินเองมันเห็นอะไรหลายๆอย่างอะเราก็ยังไม่รู้นะมันเห็นพี่ทัพที่จะเสียไปแหละทุกคนแต่อีฉากที่แบบอยู่บนภาษีเนาะเราก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นมันหนักหนามากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่เราชอบจริงๆชอบที่อย่างที่พี่อ้อมบอกไปแหละนั่นแหละพี่ทัพเป็นคนคนหนึ่งที่
เฮ้ยมันดีอ่ะ
พาอินก้าวข้ามสิ่งที่อินขีดเส้นเอาไว้อะทุกคนมันก็เลย
ทั้งหมดเลย
ทำให้รู้สึกว่า ดูไปแล้วรู้สึกอินตามแล้วก็มีความสุขกับทั้งสองคนจริงๆทุกคนยิ่งฉากที่พี่ทัศน์จูบอินแล้วอินน้ำตาไหลอะเรารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันปลดล็อกไปหมดอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอินเองหรือความกล้าของอินเองแล้วก็ตัวของพี่ทัพเองที่
บ้าบอมาก
รู้แล้วว่าโอเคเขาให้เราไปต่อได้แล้วนะอะไรเงี้ยทุกคนเพราะต้องยอมรับด้วยว่าถ้าสมมติไม่ใช่พี่ทัพเองอะเราก็มองไม่ออกว่าจะเป็นใครที่จะมาทนคำพูดของอินได้ในหลายๆบางอย่างถ้าสมมุติเป็นเราเราก็ยังไม่ไหวเลยกับคำพูดบางคำพูดที่แบบว่า รู้แหละว่าเขาก็เจ็บอะแต่แค่เขาก็บางคนมันพูดทิ่มแทงใจดำกันเนาะอะไรเงี้ยในความที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยหรืออะไรด้วยเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า พี่ทัพมันตั้งใจรักมาตั้งแต่ EP แรกที่มันเห็นอินแล้วพอมันได้อะไรเงี้ยแล้วมันรับรู้ถึง ชีวิตความเป็นอยู่ของอินอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
พอเขาเป็นหมอด้วยอะ
พร้อมที่จะไปอ่ะ
คือนี่ว่าโชคดีมากความสัมพันธ์นี้คือ เพราะว่าพี่ทัพเป็นหมอด้วยมีความเข้าอกเข้าใจในสภาวะที่อินเจออยู่
เริ่มเข้าใจ อืม
มันเป็นเหมือนคนที่สร้างกำแพงเพราะไม่อยากให้ตัวเองกลับไปเจ็บอีกในสิ่งที่เขาเคยเจอมาเพราะฉะนั้นคือมันเป็นภาวะความป่วยมันเป็นอะไรบางอย่างที่ต้องได้รับการรักษาทุกคนซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จริงๆก็หินไปแล้วว่าแบบคนที่จะช่วยปลดล็อกกุญแจนั้นก็คือพี่ทัพและหมอซึ่งมันดันโชคดีที่พี่ทัพเป็นหมอมึงมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม ใช่ ตอนเรื่องดีมาก
มันลงล็อกจริงอยู่ว่าพี่ทักเขาอาจจะไม่ใช่เป็นจิตแพทย์หรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่า
แต่มันมีทักษะพื้นฐาน
เชื่อเถอะว่าใช่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาหินได้ว่าคนคนนี้อยู่ในสภาวะ ที่ไม่ได้เถียงทางอารมณ์มีอะไรบางอย่างที่กระทบกระทั่งเขาแล้วเขาจะรู้สึกหนักเป็นพิเศษซึ่งเราว่าพี่ทัพแม่งเป็นคนที่ถอยออกมาก้าวนึงแล้วเข้าใจอินมากกว่าที่อินเข้าใจตัวเองไปเยอะมากๆแล้วทุกคนในหลายๆฉากอย่างที่น้องไม้ว่าคือพี่ทัพแม่งต้องลดอีโก้ตัวเองลงมาเยอะมากๆจากการที่เขาแข็งกระด้างมากๆกับที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้เลยว่ากับคนคนนี้เขาอ่อนโยนมากเป็นพิเศษเพราะเขารู้ว่าคนคนนี้เปราะบางมากกว่าทุกๆคนที่อยู่ในชีวิตเขาเลย
จริง เยอะมาก สุด สุดๆจริง
เขารู้ว่าต้องประคับประคองคนคนนี้ยังไงเว้ยคือถ้างั้นนะน้องจะแตกสลายแล้วไม่รู้ว่าจะกรอบตัวเองขึ้นมาได้อีกเมื่อไหร่และไม่รู้จะทำได้ไหม
อืม จริง มัน
ซึ่งมันมีแต่พี่ทัพเท่านั้นที่จะสามารถประคับประคองเขาได้
อืม คือแบบมีหลายฉากมากที่ทำให้เราเห็นว่าพี่ทัพแม่งมันลดอีโก้ลงมาแล้วมันตั้งใจรักน้องจริงๆอ่ะฉากในห้องน้ำที่น้องมันเสียสมดุลแล้วอีพิทัพจะกลับกรุงเทพฉากที่แบบหลายๆฉากอ่ะที่อินไม่ฟังพี่ทัพแล้วอ่ะแบบจะตีกันจะตายแล้วแต่พี่ทัพก็ยอมถอยยอมหยุดมาจากตรงนั้นก่อนแล้วถอยออกมาแล้วก็กลับเข้าไปขอโทษอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่แบบ
มึง
โอ้โหหาไม่ได้บน โลก
In fact
คือโคตรดีอ่ะทุกคนแล้วก็
ตั้งใจรักตั้งใจรัก
ชอบอีกฉากหนึ่งเหมือนกันชอบที่ฉากที่เขาพูดเล่นกันอะเรื่องจีบเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยชีวิตจริงมันคงหาได้ยากมากเลยว่า ก็ชอบกันอะก็เหมือนบอกกันตรงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม อืม
เพราะโดยปกติมันก็บอกแบบอ้อมค้อมไปเรื่อยเนาะไม่ได้แบบแสดงความชอบที่ชัดเจน
อืม ด้วยวัยในเรื่องนี้ด้วยชอบคือพี่ทัพโตแล้วอะพี่ทัพอยู่ในวัยสร้างครอบครัวแล้วทุกคนหมายถึงว่าด้วยเอจแกปอะไรบางอย่างในเรื่องนี้แต่ว่าพอเขาเหมือนมันก็เฉลยมาเรื่อยๆเนาะว่าเฮ้ยอินแม่งตรงสเปคทุกอย่างแถมยังแบบเป็นเพื่อนสนิทน้องสาวตัวเองที่
อืม จริง อืมอืมอืม แบบ
ต่อให้จะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์อะไรมันรู้จักไปแล้วก็ต้องปกป้องไปแล้วแหละด้วยความที่มันมีอะไรบางอย่าง status ในชีวิตแต่พอมันอย่างนี้มันยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราใส่ใจเขามากเป็นพิเศษละเราอยู่กับเขาได้โดยที่เราแม่งต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เต็มใจที่จะเปลี่ยน
อืม
เต็มใจที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อให้เรากระทบกระทั่งกันน้อยลงและเข้าใจเขามากขึ้นอ่ะซึ่งพี่ทัพแม่งเป็นคนแบบนั้นทุกคน
จริง แล้วทำได้ดีอ่ะ
อีซีนที่ค่อยๆเอามือไปแตะแม่งสวยแบบแม่งสวยงามและลึกซึ้งมากฉันเชื่อว่ามันจะต้องเป็นแบบ best scene มากๆไปอีกนานมากกับซีรีส์เรื่องเนี้ย คือซีนที่เขาแบบค่อยๆแตะตัวแล้วเขา
อืม
ค่อยๆค่อยๆจริงๆมัน
คือแบบ
เป็นอะไรที่แบบ
ค่อยๆแบบ อืม
มึงนี่มันคือการแบบ
เหมือนแบบ recheck อะไรหลายๆอย่างอ่ะ
เราชอบมากเพราะว่าน้องอ่ะกลัวการสัมผัสเนาะเขา รู้ว่าไม่ให้ถูกเนื้อต้องตัวเพราะว่าน้องเองมีสภาวะแบบนี้แล้วสิ่งที่น้องบอกว่าแบบผมก็เลยไม่มีความรักเพราะว่าผมไม่เคยก้าวข้าม มันไปได้เลยอะกับตรงนั้นซึ่งมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คนเราแม่งอยากที่จะมีใครสักคนทำให้เรารู้สึกว่าเราเนาะมีความรักที่ดีเพราะฉะนั้นคือถ้าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหากับอินหมายความว่าอินจะต้องอยู่คนเดียวแบบน่าเศร้าอ่ะซึ่งพอพี่ทัพมันรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยคนของเราแม่งมีภาวะตรงนี้มันก็ไม่เคยรีบเร่งหรือไปทำให้เขารู้สึกว่าไม่
จุดนี้ไปได้ อืม
comfort เลยทุกคนคือมันตั้งใจมากๆแล้วซีนที่มันค่อยๆเราเห็นความแบบตั้งใจดีของพี่ทัพอะมันรู้นะว่ามันต้องค่อยๆยังไงแล้วก็ recheck กับเขาว่าเขาโอเคขึ้นบ้างไหมหรือถ้าเขาปฏิเสธอ่ะก็จะไม่เป็นไรเพราะตัวเองก็จะไม่ใช่คนที่จะไปบังคับให้เขาจะต้อง
มา
ทันทีทันใดณเวลานี้เพราะว่ามันเองใจเย็นมาก่อนหน้านี้หลายหลายต่อหลายครั้งมากๆแล้วทุกคนแต่พอตอนนี้มันเป็นเหมือนจังหวะที่พอเหมาะพอดีคือคนสองคนมันคลิกกันแล้วอีเรื่องรู้สึกดีๆต่อกันอ่ะมันรู้มันเช็คไปหมดแล้วแต่สิ่งที่มันจะต้องก้าวข้ามผ่านคือ
อืม จริง อืม ความกล้า
ปัญหาตรงนี้ทุกคนปัญหาตรงนี้ซึ่งพี่ท้าวทำได้ทุกคนเราเลยรู้สึกว่า นี่มันเป็น ซีรีส์ที่มันสอนอะไรเราเยอะมาก เรารู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าการที่เราได้มาดูความรักที่มันเติบโตขึ้นคือเขาสามารถ
อืม
balance ความยากในความสัมพันธ์ให้เราเห็นได้ว่ามันไม่ได้จะมีแต่เรื่องที่ดีหรอกในทุกๆความสัมพันธ์มันมีอะไรบางอย่างที่เราเองก็ต้องอาศัยเขาในการช่วยเราเพราะถ้างั้นเราจะมีแฟนไปทำไมมึง
จริง
ถ้าเขาจะไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือพาเราไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นน่ะเราจะมีความรักทำไมทุกคนซึ่งอันเนี้ยมันตอบหมดเลยว่าน้องอินต้องการพี่ทัพแล้วทำไมพี่ทัพถึงต้องมีน้องอินคือเขาไม่ได้เป็นแค่หมอดูกับอันนี้แล้วคือเขาเป็นมากกว่านั้นแล้วเพราะตอนเนี้ยคือมันแทบจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วในการ
อ๋อ คุณหมอ อืม
ลงเรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า เราจะสามารถปลดล็อกสิ่งที่เรากังวลและกลัว
จริง
ได้ไหม สภาวะที่เขาเจออยู่อะเราจะจับมือกันไปได้ไหมซึ่ง
คือแบบมัน
อีพี่ทัพพูดประโยคนั้นนะมึงจะร้องไห้นะ ที่บอกไม่ว่าอินจะเห็นอะไรหลังจากนี้ อินจะมีพี่อยู่ตรงนี้และพี่จะไม่มีวันทิ้งอิน
ดี แบบ
มึง โอ้ย The best มาก
คือแบบ
มึงมันดีอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ว่า
สภาวะจิตใจอินมันค่อนข้างที่จะย่ำแย่หมายถึงว่า
อืม
ทั้งเรื่องแฟนเองเรื่องครอบครัวเองแล้วก็เรื่องคนรอบตัวเองที่แบบสูญเสียไปเรื่อยๆเมื่อมาสัมผัสอินอะเราเข้าใจอินมากเลยนะเว้ยถ้าสมมุติเรามี
เปราะบางสั่นคลอนมาก
sense แบบอินอะเราก็ไม่ happy ที่ใคร
เราไม่อยากรู้หรอก
เออที่ใครมา
อีไม้จะตายอย่างเงี้ยกูจะรู้ไปทำไมอ่ะ
เออฮะแล้วกูจะช่วยยังไงนะ
กูจะใช้ชีวิตยังไงเอ่ย
เออ
กูร้องไห้ก่อน
มันแบบมันไม่ได้มีใครอยากรู้เราอะอยากเสือกเรื่องชาวบ้านเว้ยแต่ไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยกับคนรอบตัวเราอะทุกคน
อืม
มันก็เลยทำให้อินอะเติบโตมาค่อนข้างที่จะยากลำบากแล้วพอมาเจอผู้ชายคนที่แบบ จะอยู่ข้างๆจะช่วยเหลือจะ support เราทุกเรื่องอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าถ้าเราเป็นอินแม่งกูก็ใจอ่อนตั้งแต่แรกพบแล้วแหละหมายถึงว่าเพราะพี่ทัพมันก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วไงมันไม่ได้แบบว่า
อืม
ปั้นแต่งอะไรอะทุกคน เลยแบบ
น่ารัก คือรู้สึกว่าดีใจกับเขาทั้งสองคนมากๆอยากให้เขาจับมือกันไปไอ้เส้นเรื่องของสืบคดีอ่ะน่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่
เป็น อืม ใช่ ใช่
ดีใจที่มันผ่านครึ่งทางมาแล้วแบบที่คนดูสบายใจแล้วว่าความสัมพันธ์เขามัน
อืม ยังไงก็ราบรื่น
มันไม่เชิงเล่าเรื่องหรอกแต่ว่าดีใจที่เขาจะจับมือกันหลังจากนี้เราจะได้ไม่ต้องห่วงมากไงว่ามันจะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาไหมแต่ความสัมพันธ์อ่ะ มันจับมือกันแน่นและก็สบายใจ แต่มันคงไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นในแง่ของหลายๆเรื่องที่เขาต้องเจอในชีวิตอะนะ
อืม
แต่เรื่องความรักคงไม่มีอะไรน่าห่วง ทุกคนดีมากแล้วก็แบบชอบ dialogue ทุกอย่างที่มัน
ตัวสุด
is real real มากนะเรารู้สึกว่ามันจริงหลายๆอย่างมากคือระหว่างที่ดูไปก็รู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ทำไมพวกเราถึงอินกันง่ายเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเราหรือคนรอบตัวได้แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์
มันสามารถเกิดขึ้นได้ คำพูดคำจามันดูไม่แบบไม่ละครอ่ะทุกคน
จริง
คือแบบก็ชอบอ่ะก็พี่ตั้งใจชอบมาตั้งแต่นี้แหละพี่
ก็แค่นี้ จริง
เลยมันมีเวลามันมีโอกาสที่พี่จะทำคะแนนและอะไร feel เนี้ย ก็จริงมึงถ้าสมมุติมันไม่มีตุลเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะที่พี่ทัพจะได้แบบ ได้เข้าใกล้อินขนาดนี้อะไรเงี้ยมันคือชีวิตจริงจริงทุกคน
ส่วนฝั่งตุลนี่ว่าชอบ character นี้แล้วก็ชอบที่เขาตั้งใจใส่เรื่องนี้เข้ามานะ
โอเค เข้าใจ
คือ
เข้าใจ
คนไม่ใช่ไงก็ไม่ใช่อ่ะถามว่าไอ้ตุลผิดอะไรคือไอ้ตุลไม่ผิด
ก็จริง ก็ไม่ได้ผิด
แต่ว่าสิ่งที่พี่ทัพพูดกับตุลอ่ะมันทำให้ตุลได้สติจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าเราอย่าลืมว่าบางทีอ่ะ การที่เราไปชอบเขาอ่ะ
ผมไม่ได้ชอบ
มันเขาอาจจะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปทำให้เขารู้สึกไม่ดีนี่เราชอบเขามันต้องเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตเขาไหมว่ามีคนมาชอบแต่ไม่เว้ยมันทำให้เขาอึดอัดตราบใดที่เขาไม่ได้คิดเห็นตรงกับเราซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงในชีวิตจริงมากๆอ่ะ
อืม ใช่ ถูก
คือไม่ว่าเราจะอยู่ในสมการไหนฉันว่าทุกคนน่าจะเคยเจอหมดไม่ว่าแบบเขามาชอบเราเราไปชอบเขา
มันมีเยอะ อึดอัด มาชอบ
เขาไม่ <laughs> คือ
เขาเออ
มึงคิดออกไหมมันจะวนๆอยู่อย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเจ๋งดีอะหมายถึงว่า character ตุลก็เป็น character ที่ถูกต้องหมายถึงเป็นเพื่อนที่ดีที่ในวันหนึ่งเขามองเข้าไปแล้วเขาก็เห็นแล้วว่ามันไม่มีตัวเองอยู่ในสมการนี้เลย
อืม แล้วก็เลิศที่แบบรับฟัง
ใช่ คือมันไม่มีตัวเองแล้ว แล้วก็มันไม่มีทางจะเป็นเขาแล้ว และเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อที่จะรักษาคนคนนี้อยู่ในชีวิตใน status ที่เป็นเพื่อนกันให้มันได้ดีกว่า
อืม อืม จริง
ไม่ไปสร้างความลำบากให้กับเขาอีกแล้ว
อืม
ซึ่งถ้าไม่มีพี่ทัพ เผลอๆตุลก็ยังไม่รู้
จริง
เพราะฉะนั้นคือมันเป็นการเอื้อกันอะที่ทำให้ทุกคนเป็นคนที่ดีขึ้นผ่านมุมมองของบุคคลที่3เนาะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในเกมอะมึงเราไม่รู้เรื่องนะ เราไม่มีทางรู้เรื่องพวกนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นคน sincere และจริงใจเหมือนที่สองคนนี้แบบเปิดอกคุยกัน
อืม
เราจะหลงทางอยู่ตรงนี้
มันก็วนกันอยู่นั่นอะมันก็แบบตีกับความคิดตัวเองอะเนาะ
แต่ตัวละครเรื่องนี้เป็นตัวละครที่แม่งจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองมากกล้าพูดในสิ่งที่เป็นปัญหาของตัวเอง
กล้าพูดก็ทำ อืม กล้าพูดกล้าทำ
แล้วก็กล้าที่จะ ยอมที่จะแบบลองเรียนรู้กับมันอะ
อืมจริง
ซึ่งอันนี้โห ภูมิใจกับเขาทั้งสองคนมากทุกคนเหมือนแบบได้มาดูสารคดีการเติบโต
อืม จริง
ได้เห็นเขาโตขึ้นแล้วเราเองก็รู้สึกแบบ
มาก happy
happy จริง ขอให้ทุกคนรอบตัวของน้องอินปลอดภัย
แบบ จริง
นะครับลูก
ดีทุกฉากมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสืบสวนนู่นนี่นั่นฉาก love นิดนิดหน่อยหน่อยเลิศ
คู่รองยังน่ารักเลย
ผู้ลองมาไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่เรารู้สึกว่า
<laughs> มึงแต่แบบน่ารักมาก
สิ่งที่เขามาคือเลิศอ่ะ
เขาทำได้ไงวะ
คือแบบ
มาแค่นั้นน่ะ กูงงอ่ะ
เชื่อไหมว่า story หลักเรื่องเนี้ยก็คือคู่ jimmysea แหละทุกคนแต่แค่แบบคู่รองคือแบบพอมาแล้วเหมือนเราไปดูซีรีส์แยกเขามาแล้วพอเขามาหากันปุ๊บเราเหมือนจินตนาการไปแล้วว่าเฮ้ยระหว่างทางที่เขาอยู่อ่ะเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับ เขาทำได้ไงวะมึง
<laughs> น่ารักสุดๆจริง
คือมันน้อยแต่ว่ามันเยอะอะ หมายถึงว่ามันน้อยแต่มันเดินแล้วมันเขินแล้วมันฟินแล้วมันแบบเฮียอะไรอะเซฟฟังอะไรอะโหลเงี้ย
จริงเหมือนเราดูสองจออะทุกคน <laughs> จอหนึ่งjimmysea จอหนึ่งเสฟังแล้วที่แบบ
เก่งมาก
ให้เนื้อเรื่องมันเดินเพื่อประสานงานต่อ
จริงแล้วเขาไม่ได้ยัดเยียดใส่มาโดยที่แบบมั่นเยอะหรือว่ามันน้อยหรือมันอะไรเราว่ามันเป็นอะไรที่พอดีมากๆเรารู้สึกว่าเติบโตไปพร้อมๆกันในทุกความสัมพันธ์แล้วก็
ใช จริง
มันเจ๋งดีอย่างที่บอกตัวละครมันน้อยแต่ว่ามันอร่อยมากเลยเนาะทุกคนดีใจมากๆแล้วก็แบบมันจะจบอีกต้องครึ่งทาง
ทำได้เนาะ จริง อีก
เศร้าอ่ะ
ไม่หรอกอีกตั้งเดือนหนึ่ง
มารอติดตามให้กำลังใจพวกเราไปจนจบด้วยนะคะดีใจที่ทุกคนชอบนะแล้วก็
สนุกจริงๆทุกคน ใช
ขอบคุณมากๆเลยไว้แวะมาดูด้วยกันอีกนะคะ
่ เมามอยพูดคุยกันได้นะทุกคนก็
เจอกันใหม่ EP หน้าครับ